ขอบคุณครับ
วันนี้ผมตัดสินใจบินมาที่หาดใหญ่ครับ เพื่อมาให้กำลังใจเพื่อนและครอบครัว หลังจากผ่านพ้นวิกฤตการณ์น้ำท่วมใหญ่ที่หาดใหญ่ครับ ช่วงที่เกิดเหตุการณ์น้ำท่วมครับ บ้านของเพื่อนผมถูกน้ำท่วมสูงมาก และเพื่อนได้ส่งข้อความมาขอให้ผมช่วยเขา แต่ผมไม่สามารถช่วยเหลืออะไรเพื่อนได้เลยครับ ผมพยายามติดต่อหน่วยงานหลาย ๆ หน่วยงานก็ไม่สามารถที่จะโทรติดได้ และหลังจากนั้นนะครับ ผมก็ติดต่อเพื่อนไม่ได้อีกเลย จนกระทั่งน้ำลดครับ เราถึงทราบความเคลื่อนไหวว่าเพื่อนได้ไปอยู่ในที่ที่ปลอดภัย ไปขออาศัยโรงแรมที่อยู่หน้าปากซอยเพื่อพักอาศัยครับ ส่วนภาพนี้นะครับก็เป็นความเสียหายที่เกิดขึ้น ตามรายทางที่ผมเดินทางไปก่อนที่จะถึงบ้านเพื่อนครับ วันที่ผมเดินทางไปถึงนะครับ เป็นวันที่ สามสิบ พฤศจิกายนครับ ผมตั้งใจที่จะเอาของไปให้เพื่อนและช่วยเพื่อนทำความสะอาดบ้าน โดยที่ไม่บอกล่วงหน้าครับ ไปดูวินาทีนั้นกัน
มีคนอยู่ไหมครับ มีคนอยู่ไหมครับ มาช่วยล้างบ้าน เฮ้ย
ครับ มาใครนี่
มาคนเดียวมาคนเดียว
โอ้แม่งเกินไปเปล่าคนเดียวเลย
เอ อ โอ้ มามามา
อืม
สิ่งที่ผมทำได้ดีที่สุดนะครับ คือการส่งมอบกำลังใจครับ เพราะผมรู้ว่าเหตุการณ์ครั้งนี้มันสะเทือนใจเพื่อนและครอบครัวมากๆ การดำเนินชีวิต การประกอบอาชีพ บางคนถึงกับสิ้นเนื้อประดาตัว และสภาพบ้านเมืองก็พังยับเยินไม่มีชิ้นดี คงต้องใช้เวลาอีกหลายวัน หลายสัปดาห์ หรือนานนับเดือน กว่าจะพลิกฟื้นกลับคืนมาได้สุดท้ายนะครับ ผมขอส่งมอบกำลังใจให้กับพี่น้องชาวใต้ ให้กับชาวหาดใหญ่ทุกท่าน ขอให้ท่านเข้มแข็งและมีพลัง กลับขึ้นมายืนได้อีกครั้งหนึ่ง ไม่มีคำไหนครับ นอกจากคำว่าให้กำลังใจครับ